นาน菩ะทั้งในกจชนทั้งหลายแล้วมันได้เพื่อไสูสมณเณรที่รักตอนนี้ไปก็มาปรารภ่ึงขององค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้ากันต่อไปในช่วงนี้ผมก็ยังยังป่วยอยู่เนี่ยครับอันนี้เป็นหน้าที่สารีเอ็ดเทวทมบริกาสูตรในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ตอนนี้ไปผมคิดว่าจะไม่ต้องอธิบายเลยมากเพราะเข้าใจอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ยากพระพุทเจ้าทรงตรัสต่อไปว่านี่โครทะบ <c oughs> ุคคลผู้มีตาบะย่อมถือมั่นตะบะย่อมถึงส่วนสองในโพชนะทิ้งหลายว่าสิ่งนี้ควรกับเราสิ่งนี้ไม่ควรกับเราสิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขาเขามุ่งละสิ่งนั้น แต่สิ่งใดที่โกัธเขาเขามีความกำหนัดยินดีลืมสติติดสิ่งนั้นไม่ลเห็นโทษไม่มีปัญญาสลัดออกบริพกอยู่แม้ข้อน,นี้ย่อมเป็นปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตะบะสุนตัดต่อไปว่าโดูก่อนนี้ครูทะหกคนผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะด้วยคิดว่าพระราชา มหาาม,มาตพระราคพระราชากษัตริย์พราหมณ์ข้าบดีเดรธีเขาเสร็จจากสการะเคารพเพระเหตุเป็นการใล้ในลาบสการะทันเสริญแม้ข้อนี้ย่อมไปกิเลสกับบุคคลผู้มีตบ,บะ <c oughs> อันนี้เรียกว่าทำติดต้องการเคารพไม่ถูกต้องต้องทำเพื่อละเพ้นกล่าวต่อว,ว่าดูก่อนนิครุทะบุคคลผู้มีตบ,บะ ย่อมเป็นผู้ลุกรานสมณะรือพรามอื่นแต่ไหนไหนว่าก็เช่นไหนผู้นี้เลี้ยงเียบด้วัตถุหลายอย่างกินวัตถุทุกๆอย่างคือเกิดเพื่อเกิดแต่เงาเพื่อเกิดแต่ลำต้นเพื่อเกิดแต่ผลเพื่อเกิดแต่ยอดเพื่อเกิดแต่เมล็ดครบห้าปลายันของมันนี้คมดุจสายฟ้าบุคคลหลายย่อมจำกันได้ด้วยวาทะ ว่าเป็นสมณะแม่ข้อนี้ก็เป็นอุปกิเลแก่ผู้มีตรรบะกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิครธะบุคคลผู้มีตบะเห็นสมณะหรือพราหมณ์อื่นที่เขาสักการะเคารพนับถือบูชายอยู่ในสกุลทั้งหลายเขาดมิอย่างนี้ว่าคนทั้งหลายย่อมสักการะเคารพนับถือบูชา สมณะหรือพรามณ์ชื่อน,นี้แหลผู้เลี้ยงชีพด้วยวัตถุหลายอย่างในสกุลทั้งหลายแต่ไม่สักการะเคารพไม่นับถือไม่บูชาเราผู้มีธรรมะเลี้ยงชีพด้วยวัตถุเศร้าหมองเขาไปผู้ให้ความดุสิยาความตนหนีเกิดขึ้นในสกุลทั้งหลายเหล่านี้แม้ข้อน,นี้ก็ย่อมเป็นปกิเลสกับผู้มีธบะ ผมขออ่านรวดไปเลยท่านกล่าวว่าดูก่อนนี้รครูทะบุคคลผู้มีตะ,ะเป็นผู้นั่งในที่ที่ที่คนจะเห็นข้อนี้แลย่อมเป็นปกิเลสข้อนี้รู้สึกว่าญาติโยมบางท่านสงสัยว่านั่งในบ้านเด็กเดินไปเดินมาคนในบ้านเห็นจะเป็นจะเป็นปกิเลสไหม ก็ต้องขอตอบว่าไม่เป็นตามที่กล่าวนี้ท่าหมายถึงการโอ้อวดให้คนอื่นเห็นเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นนักเจริญกรรมฐา,านเจริญตะบะอย่างนี้เป็นปกิเลสแต่ว่าท่านนั่งในบ้านเป็นคนของบ้านเราจะเห็นเราหลบกันไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไรพอต่อไปท่านกล่าวว่านิ้วดูก่อนนี่ครธทะ ผูคนผู้มีตะบาย่อมสแสดงตนไปในที่ตะคุณทั้งหลายว่ากรรมแม่นี้อยู่ในตะบาของเรากรรมแม่นี้อยู่ในตะบาของเราไม่ข้อนี้แหลย่อมเป็นบุกิเลกแก่บุคคลผู้มีตะบานี่หมายความไปโอดเขาว่าฉันปฏิบัติอย่างนั้นฉันปฏิบัติอย่างนี้มันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้อันนี้ไม่ควรครับ นอกจากเขาจะหาหรือด้วยด้วยอนี่เรื่องหนึ่งต่างหากพระพุทธเจ้าทรงตัดต่อไปว่าดูก่อนในครูท่บุคคลผู้ม,มีตะบะย่อมเสพโทษอันปกปิดบางอย่างเขาถูกผู้อื่นถามว่าโทษนี้ควรแก่ท่านหรือก็กล่าวโทษที่ไม่ควรไม่ควรกล่าวโทษที่บุคววควลททคว,ว่าไม่ควร เขาเป็นพวกกล่าวเท็ศทั้งที่รู้อยู่ดังนี้แม้ข้อนี้ย่อมไปกิเลสแก่บุคคลผู้มีตะบะลงกล่าวเท็จก็หมดเรื่องแล้วไม่ต้อพูดกันนะเร็วพระพุทธเจ้าทรงตัดต่อไก็ว่าที่ครทะบคุคคลผู้มีตะบะเมื่อตถาคตหรือภาษาวกของตถาคตแสดงทำอยู่ ย่อมไม่ผ่อนตามปริยายซึ่งควรจะผ่อนตามอันมีอยู่แม่ข้อนี้แหละจะเป็นปกิเลสกับบุคคลผู้มิตบะนี่หมายความข้อที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่นะถ้าคนที่เขาดีกว่าเราที่ท่านตะก,กิเลสหมดแล้วมันแนะนำว่าอันนี้มันพลาดไปนะอันนี้มันผิดไปแก้ไขเสัยใหม่อย่างนี้คุณจะทำถ้าไม่ทำก็ไปปยยกิเลสให้จมปรัง ท่านตัดต่อไปว่าดูก่อนนี้โกรธะบุคคลผู้มีตบะเป็นผู้ผูกเป็นผู้มักโกรธไหนโกรธนี่คือกิเลสมันหยาบมากเป็นผู้ผูกโกรธมันจะจองเวรจองกรรมแม้ข้อนี้แหละย่อมไปกิเลสกระพู้มีตบะอันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายทรงตัดต่อว่าดูก่อนนี้โครธะบุคคลผู้มีตบะ เป็นพ่้มีความบลบหลู่ไอ้ความบลบหลู่ในจิตมันเร็วนะว่าเขาเลวอย่างนั้นเขาเลวอย่างนี้ตีเสมอเราเล็กแต่เข้าเข้าใจว่าใหญ่เรายังรีกว่าตีเสมอเขานี่ใช่ไม่ได้มีฤทธิยาขีอฉาเขาเนะ่ะตนีขี้เหนียวแล้วก็โอ้อวด มีมายาคือชอบหลอกลวงนี่นี่ใสกระด้างแล้วก็ถือตัวจัดเป็นผู้มีความปัญนาลามกไปสู่อำนาจแห่งความปัญนาลามกเป็นมิจฉาทิฐิคือมีความเห็นผิดประกอบไปด้วยทิฐิอันดิ่งถึงที่สุดคือไม่ยอมถอนตัวเป็นผู้ลกคำทิฐิเองลบคำในหมายความไม่ทำจริงไม่ทำจัง ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาแล้วก็เป็นผู้ถือมั่นสละคืนได้ยากแม้ข้อนี้แลลย่อมเป็นปกิเลสจะบุคคลผู้มีตะบาท่านตัดต่อไปว่าดูก่อนนิโครธะท่านจะพึงสำคัญข้อความนี้เป็นจันไหนการหนบาปด้วยตาบะเหล่านี้เป็นอุปกิเลสหรือไม่เป็นอุปกิเลสท่านนิโครธะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการในบาปด้วยตบาบะอย่างนี้เป็นอุปกิเลสแท้จะไม่เป็นกิเลตไม่เป็นอุปกิเลสหาไม่ได้บุคคลผู้มีตบาบะในโลกนี้พึงประกอบด้วยอุปกิเลสเหล่านี้มาครบทุกอย่างข้อนี้แลเป็นฐานะที่จะมีได้จะโปรยกล่าวไปยายถึงกิเลสบางข้อ ท่านินโครธ่ายอมรับว่าสิ่งที่เป็นมาแล้วเนี่ยคนที่ปฏิบัติหวังดีหวังชอบหวังละกิเลสแต่ไปเกาะติดความเลวที่พระพุทธเจ้าทรงไม่เห็นด้วยท่านความจริงนี้โครท่านนี่แทนก็ดีนะแผมก็จะขออ่านต่อไปเพราะว่าอ้ฉบับที่แล้วแล้วมาเนี่ยที่ที่ทำมาแล้วรู้สึกเอาอะไรเข้ามาผสมเยอะแยะไม่ทันใจฟัง ผมฟังแล้วก็รู้สึกว่าลคาญแต่เวลานั้นมันป่วยมากครับมันป่วยมากจริงๆผมก็มันใกลยย้จาะตายผมคิดว่าถ้าจะาตายก็ขายอารมณ์คือเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาผสมซะเยอะแต่ผมก็ยังน้อยกว่าอารมณ์จริงของผมผมฟังฟังดูแล้วรู้สึกว่าท่านผู้รับฟังจะอึ่นักใจมากได้เอาใหม่ ฉักนั้นตอนนี้ไปขออธิษบับนี้เป็นสำคัญเพื่อความเข้าใจง่ายๆทีนี้ต่อไปพระตาต่งกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าทั้งต้้งกลางานน่าวถึงฐานะของผู้บริสุทธิ์ที่มีผู้มีตบาะคือปฏิบัติตามนี้บริสุทธิ์ถ้าว่าอย่างนั้นนะเข้าใจง่ายๆพมจะอ่านไปเลยรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรยาก ทรงตรัสว่าดูก่อนนิโคร้ะบุคคลผู้มีตะบะในโลกนี้ย่อมถือมั่นตะบะเขาเป็นผู้ไม่ดีใจไม่มีความดำริบริบูรณ์ด้วยตะบะนั้นข้อนี้ข้อที่ผู้มีตะบะถือมั่นตะบะไม่ดีใจไม่มีดำริบริบูรณ์ด้วยตะบะนั้นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างหนึ่งในฐานะนั้น นี่ก็หมายความปฏิบัติอยู่แล้วมันยังไม่ถึงอาราหารนันนี่ถ้ายังไม่ถึงอาราหันเพียงใดก็ยังไม่พร้อมคิดว่าดีเอาแค่น,นี้ก็แล้วกันนะจงจําว่าถ้ายังไม่ถึงอาราหารันจงอย่าเพิ่งคิดว่าดีและขอท่านอันหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอาราหารันและก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระผู้ทรงฌาน ถ้อยคาทั้งหมดนี้ผมขอเอามาจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแล้วก็ผมเองก็จะระคับระคองตัวแค่จะไม่ตกนรกแล้วตกนรกขึ้นตื้นตืต้นก็พอใจแล้วเอางี้ก็แล้วกันนะถ้าใครก็ถามก็บอกว่าหลวงพ่อทาไมายอมรับอะไรทั้งหมดไอ้ที่ไม่ยอมรับนี่ไม่ใช่ปกปิดก็หรือว่าเราก็ทำกันเพื่อความสบายใจเท่านั้นก็พอ เพงกล่าวต่อไปว่านี่โครทะบุคคลผู้มีธบะย่อมถือมั่นธบะเขาย่อมไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นตัวธระ,ะนั้นอย่างนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในธบะนั้นก็ <c oughs> ไมไตตอน,นิบายเพ่งกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนี่โครทะบุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นธบะเขาย่อมไม่เมา ไม่ลืมสติย่อมไม่ถึงความเมาด้วยตะบะนั้นเขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะอย่างนั้นก็ง่ายแล้วก็ทรงตัดรัสว่าดูก่อนนี้คราธาบุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะเขาให้ลาบสการะความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยตะบะนั้นเขาเป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่มีความดำริบริบูรณ์ไม่ได้ลาบสกการะสรรเสริญนั้นอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นก็จำให้ดีก็แล้วกันะต่อไปท่านบอกว่าดูก่อนนิโคทะคำอื่นที่คนยจะกล่าวยังมีอยู่อีกบุคคลผู้มีธรรมะย่อมถือมั่นธรรมะเขาให้ลาบสักการะและความสรรเสริญเกิดขึ้นด้วยธรรมะนั้นเขาย่อมไม่ยกตน ไม่คมผู้อ,อื่นได้ลาบเสกกาละและสรรเสริมมั่นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นแล้วก็ทรงตรัสต่อไปว่าดูก่อนนิโครทะ,ะ,ะบะุคคลผู้มีธบะย่อมถือมั่นตะบะย่อมไม่ถึงส่วนสองในโภชนะทั้งหลายว่าสิ่งนี้ควรแก่เราสิ่งนี้ไม่ควรแก่เราก็สิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขา เขาไม่หมูละสิ่งนั้นเสียส่วนใดที่ควรแก่เขาเขาไม่กำหนัดเอเ้แลวกันก็สิ่งใดที่ไม่ควรแก่เขาเขาไม่หมงละในสิ่งนั้นเสียนะสิ่งใดที่ควรแก่เขาเขาไม่กำหนัดไม่ลืมสติไม่ติดในสิ่งนั้นและเห็นโทษมีปรรัญญาคิดสลัดออก บริโภคอยู่อย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนี้ความไม่ติดในหารทุกอย่างนี่กล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิครุทะคำอื่นยังมีอยู่อีกบุคคลผู้มีตะบะย่อมถือมั่นตะบะแต่เขาไม่คิดว่าพระราชามหาหมายของพระราชากษัตริย์พระมห์ก็ัตรหั์เดยร์ีจากสาการะเคารพเรา เพราะเหตุแห่งความไข้าลาบเสกการและความสรเสริญอย่างนี้ก็ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะอย่างนั้นคือปฏิบัติเพื่อความดีไม่มุ่งให้เขาตับถือแต่ทรงตัดตอบไปว่าดูก่อนนิโครธะคำอื่นที่คนกล่าวยังมีอยู่อีกบุคคลผู้มีตํะไม่เป็นผู้ลุกรานสมณนะหรือพรามเหล่าอื่นว่าจะไหนเป็นผู้เลี้ยงชีพในวัตถุหลายอย่าง กินวัตถุทุกอย่างคือพืชเกิดแต่เงาพืชเกิดแต่ลำต้นพืชเกิดแต่ผลพืชเกิดแต่ยอดพืชเกิดแต่เมล็ดที่ครบพ้าปลายฟันเขาพวกนั้นดูจะสายฟ้าคนทั้งหลายย่อมจำกันได้โดยวาทะไม่ว่าเป็นสวรรค์อย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ในฐานะนั้น ถ้าตึงกล่าวต่อไปว่าดูก่อนนิโครตะบุคคลผู้มีตบ,บะเห็นสมณะหรือพรามอื่นที่เขาสักการะเคารพนับถือบูชาอยู่ในสกุลทั้งหลายเขาไม่ดำริอย่างนี้คนนั้นหลายย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาสมณะพรามชื่อน,นี้ผู้เลี้ยงเชี่ยบด้วัตถุหลายอย่างในสกุลทั้งหลาย้าผมขอขากาดพลิกหนเสียหน่อยเสียงเนขาดไปนิดหนึ่ง แต่ไม่สักการเครบรพนับถือไม่นับถือไม่บูชาเราผู้มีตะบะเลี้ยงชีพด้วยวัตถุเศร้าหมองเขาไม่ให้ความไม่ตียาได้ความตนีเกิดขึ้นในทิกุลทั้งหลายดังนี้เขาย่อมเป็นผู้ประเสริฐบริสุทธิ์ในฐานะนั้นผมจะอ่านเรื่อยๆไปเพราะว่าไม่มีอะไรยาก โซตัดต่อว่าดูก่อนนิโคทะ,ะบุคคลผู้มีจบ่าเป็นผู้ไม่นั่งในที่ทางคนจะเห็นอย่างนี้เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นอันนี้อย่าลืมนะครับถ้าเรานั่งแล้วคิดว่าไม่มีใครจะมาเห็นเพราะเออเขามาเห็นเองเป็นเรื่องของเขาแต่ก็พยายามนั่งในที่ลับให้ได้ก็แล้วกันสําหรับญาติโยมที่มีความสงสัยว่านั่งในบ้านเด็กเห็นจะเป็นไรไป เป็นไ,ไปไลยไหมก็ทั้งขอตอบว่าไม่เป็นไรไม่ได้ตั้งใจโอดในบ้านเนี่ยไม่เป็นไรไม่ใช่คนอื่นแล้วทรงตัดต่อไปว่าโดยก่อนนิโครธา6คนผู้มีธบะย่อมไม่เที่ยวแสดงตนไปในถกิกนุทั้งหลายว่ากรรมแม่นี้อยู่ในตะบะของเรา,ากรรมแม่นี้อยู่ในตะบะของเราอย่างนี้ เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นอธิบายเขาต้องโอโอดไปคุยเขาว่าท่านทําอย่างนั้นท่านทําอย่างนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นไม่ควรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบลูกคําคล้องคอขอโทษนะครับอย่าแสดงเลยครับไม่ดีหรอกต่อไปท่านตัดว่าดูก่อนนี้ครทะบ,บุคคลผู้มีตะบะย่อมไม่เสพโทษเันปกปิดบางอย่าง เขาโต้วอื่นถามว่าโทษนี้ควรแก่ท่านหรือกล่าวโทษที่ไม่ควรว่าไม่ควรกล่าวโทษที่ควรว่าควรเขาพูดไม่กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ดังนี้ย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นแต่ว่าต่อไปเลยครับเพราะไม่อยากพระเจ้าทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครทะ บุคคลผู้มีตะบะเมื่อตถาาคตหรือภาษาของทถาคตแสดงทาอยู่ย่อมผ่อนปรนตามปริยายซึ่งควรผ่อนตามอันมีอยู่อย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นต้องตัดว่าดูก่อนนีโครทะบุคคลผู้มีตะบะไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มักผูกโกรธอย่างนี้เขาย่อมเป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้นไม่โกรธด้วยและก็ไม่จองล้างจองผลาญด้วยนะครับต้งกล่าวต่อไปว่าดูก่อนในครทะบุคคลผู้มีตบะไม่เป็นผู้ลบหลู่ไม่ตีเสมอไม่ดิยาไม่จะหนีไม่โออดไม่มีมายาคือเจ้าเล่ห์หลอกลวงไม่แข็งกระด้างไม่ถือตัวจัด ไม่เป็นผู้มีความปรัรถนาลามกไม่ไปสูหนาถึงความปรัรถนาลามกไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ประกอบด้วยทิฏฐิอันดิ่งถึงที่สุดไม่เป็นผู้ลกความทิฏฐิเองไม่เป็นผู้ถือมั่นไม่แล้วก็เป็นผู้สละคืนง่ายอย่างนี้เขาก็เป็นผู้บริสุทธิ์ในฐานะนั้น <c oughs> ต่อไปองคตว่าดูก่อนนิโครทะท่านอย่าสำคัญความข้อน,นี้ไปเชไหนถ้าเมื่อเป็นชน,นี้การหน่ายบาปด้วนเะบะจะบริบูรณ์หรือไม่บริบูรณ์ถ้าเป็นอย่างนั้นนะท่านถามว่าจะบริบูรณ์ไหมหรือบริสุทธิ์ไหมหรือไม่บริสุทธิ์ถ้านิโครทะกราบทนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อเป็นเชนนี้การหน่ายบาปทุจะบะเหล่านี้บริสุทธิ์แท้ไม่บริสุทธิ์หาไม่ได้เป็นกริยาที่ถึงยอดถึงแก่น์พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าดูก่อนนิโครทะการหน่ายบาปดุจะบะด้วยเหตุเพียงเท่านี้เป็นกริยาที่ถึงยอดหรือถึงแก่นก็หาไม่ได้ที่แท้เป็นเพียงแค่สเก็ความดีที่ตถาคตสอนเท่านั้น เำหรับเรื่องนี้ผมก,ก็ย้ำม,มากับแย่เพราะว่าตอนนี้กำลังเครียดและกำลังป่วยกำลังป่วยมันดีขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็สงสารพวกท่านที่ต้องฟังเรื่องราวที่ประกอบที่ยาวเกินไปและกว่าจะฟังข้อวัดปฏิบัติก็แสนยากเป็นนั้นว่าพระโยคาวาจอนก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ดี ฟังมาแล้วนะครับสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอุปกิเลสขอให้ถือว่าเป็นระเบียบของวัดสิ่งนั้นขอารันดาท่านพุทธบริษัทพีโสสำเนินเถอะองค์จงพยายามละให้เดดขาดอย่าให้ปรากฏแก่กายและวาจาตอนนี้ถ้าพูดเึงการละนั่นก็ยากเหมือนกันเรายังไม่ใช่พระอระหันต เรายังดีไม่พอในเมื่อ,อยังละไม่ได้จริงๆก็ระงับมันไว้ในใจอย่าปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายละวาจาใช้คันติบาร,รมีเข้าคมให้คมขังมันไว้ในใจใช้ว,วิทยะบาร,รมีเข้าทำลายให้มันหมดสิ้นไป ใช้ปัญญาบารมีเป็นอาวุธกล้าเข้าฟันฝ่าอุปสรรคคือปกิเลสทั้งหลายให้หมดไปจากใจค่อยๆทํานะครับแต่ก็จงอย่าลืมนะครับสิ่งใดที่พระเจ้าว่าไม่ดีหากว่าท่านปฏิบัติตัดยังไม่ได้ก็อยมันขังอยู่แค่ใจจะไหลทังกายกายละวาจา ถ้าท่านพ่นใดปล่อยไหลมาทางกายก็ดีทางวาจากาด็ดีก็อ่าถือว่าท่านผู้น,นั้นเป็นผู้ฝากฝืนความดีของสำนักถือว่าเป็นผู้ฝืนระเบียบของสำนักเราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้เจั้นขอคณะสงฆ์ผู้มีอำนาจพิจารณาคณะสงฆ์นี่ก็ไม่กันนะต้องดูตัวเองด้วย อ่านไปแล้วก็ฟังไปว่าดูที่ว่าเรากับเขาสิ่งใดที่ห้ามเราทำหรือเปล่าแต่ว่าเราทำก็ใช้ไม่ได้นะครับเราทำเราลงโทษเขาไม่ได้เราต้องไม่ทำด้วยและก็ช่วยกันกำจัดคนเลวให้พ้นไปจากสานักและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครที่เข้ามาบวในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในวัดของเรานอกจากระเบียบปฏิบัติที่มีมาแล้วเรื่องดับแรกเราให้ปฏิบัติมโนมิธิให้ได้ถ้าไม่ได้มโนมิจิมณิธติเราไม่ยอมให้บทเรื่การที่สองยืนยันรับรองเรื่องระเบียบของวัดและพระวินัยไหนจะไม่ละเมิดและบริการทีสามนี่มีความสําคัญด้านอุปกเลสทั้งหลาย เขาจะต้องยืนยันว่าไม่ปล่อยให้มันไหลออกมาทางกายละวาจาถ้าปรากฏว่าไหลมาจากทางกายละวาจาไหลในสนักก็ดีไหลนอกสนักก็ดีถ้ามีหลักฐานให้กําจัดออกไปทันทีอย่าให้อยู่ในวัดแปลงขาดแล้วก็ระเบียบปฏิบัติใดที่องสมเด็จพระจอมใจทรงตัดในรุทมปริกาสูตรว่าความดีถึงขั้นสเก็ด ท่าเสกเกตความดีนะดูกันให้ดีหนะึ่ครับท่านที่มาที่โชว์คอมาเนะ่ะบางทีก็โชว์คอมาในฐานะยศธรรมดาศัก์สูงมั่งบาง,บางทีก็โชว์คอมาในฐานะตำแหน่งการงานสูงบ้างบางทีก็โชว์มาในฐานะที่มีศักดิ์ศรีมีทรัพย์สินสูงบ้าง แล้วก็ดูว่าความดีของท่านบนนั้นเข้าถึงสกเก็ตความดีไหมด้านสกเก็ตนี้ต้องระมัดระวังให้ว่ามากมนะครับถ้าสกเก็ตไม่ทรงตัวไม่ความสกเก็ตความดีไม่ทรงตัวอย่างอื่นมันก็ทรงตัวไม่ไหว้จนั้นก็บรรดาพิสุทธิ์สำเน็จทั้งหลายได้บรรดาคณะกรรมาการส่งพยายามทรงตัวตามความดีนี้ให้มาก ทบทวนไว้เสมอคัดเศษมีไม่เช่นัน้นวันวัดเราเวลานี้พระไตรปิฎกมีเยอะที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทถวายมานี่หลายฉบับหลายชุดมากท่านจะสามารถเอาไปอ่านได้แต่ต้องรักษาของสงให้ดีเปิดดูพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ดแล้วก็ดู สูตรที่เรียกว่าอุทมริกาสูตรในขณะหน้าประมาณสามน้าประมาณหน้าสาสิบอันนี้จะเป็นของไม่ยากาเพื่อปฏิบัติกันกระมวมความว่าขั้นสะเก็ดจะต้องทรงให้ได้แน่นอนในการครบหาสมาคมสัมผัสกับคนผู้อื่นที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระสังฆาธิการหรือท่านผู้เป็นคณาจารย์ หรือว่าท่านผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ที่มีความรู้มากที่ท่านมาท่านมักจะแสดงตนว่าท่านเป็นนั่นบ้างท่านเปนี่บ้างแล้วพวกท่านนั้นหลายก็ลองวัจจริยาของท่านวาจาที่ท่านกล่าวมาก็ดีจริยาที่ท่านกล่าวมาก็ดีทั้งถึง้งเสเกิความดีในพระพุทธศาสนาไหม ถ้าทราบว่าท่านยังเข้าไม่ถึงสกเกตความดีในพระพุทธศาสนาก็อย่าไปนึกว่าอะไรเขาเป็นแต่เพียงเราคิดว่าความชั่วอย่างนี้เราไม่ทําตามก็แล้วกันเพราะว่าระเบียบปฏิบัติของพระสังฆาธิการมีมากแต่ว่าพระสังฆาธิการส่วนมากท่านจะปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติของท่านหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าเท่าที่พบพบมาจริงๆที่ท่านดีก็มีมากแต่ว่าที่ท่านลืมดีก็มีไม่น้อยฉะนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของท่านผู้คนใดทำดียกเป็นครูของเราสิ่งใดที่มันไม่ดีจับขยี่ซะด้วยเท้าไม่ใช่เป็นขยี่เจ้าของนะเขยี่สิติปัฏฐานนั้น เอาเท้าขอยี่ความจริงเท้าขอยี่ดีไม่ดีมันติดเท้าเอาไฟเผาเสียเลยคำว่าไฟเผาคืออัตบะได้ความเพียรเป็นเครื่องเผาบาปเข,ข้าหักขานย้ายความชั่วทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาถึงใจของเรามันจะพาเราเลวไปด้วยที่พระพุทธเจ้าทรงกััสว่าอาเสวันาจะพาลาน,นังปันติตานนันเสวนา โูชาจะภูชนียานนังเอตมังคารมุตมังนี่กล่าวว่าจงอย่าคบคนชั่วจงคบแต่คนดีจงบูชาบุคคลที่คนบูชาคือบุคคลที่มีความดีดีตั้งแต่สเก็ตขึ้นไปอย่างนี้จัดว่าเป็นอุดมมังคลณอรบันดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนบิณฑษสมนเนรทั้งหลาย ตอนนี้อาจจะรูปรัฐด,ดีหน่อยก็สำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี